สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับงาน Service จาก Modify Watch ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Longines นะครับในรุ่น Hydro Conquest ที่เรือนนี้นะครับลูกค้าได้ส่งนาฬิกามา Service กับทาง Modify Watch Company Limited นะครับ นาฬิการุ่นนี้เป็นนาฬิกาดำน้ำลึก ที่มี ประสิทธิภาพในการกันน้ำนะครับถึง 300 เมตร หรือ 30 ATM นะครับ แต่ประสิทธิภาพกันน้ำนะครับ จะประกอบไปด้วยปัจจัยหลายอย่างนะครับ เช่นตัวเรือนรวมถึงซีลยางกันน้ำหรือ O-ring นะครับที่อยู่ที่ฝาหลังเม็ดมะยม แล้วก็ กระจกหน้าปัดนาฬิกานะครับ ซึ่งเมื่อลูกค้าใช้ไปนานๆนะครับทำให้ซีลยางนั้นเสื่อมสภาพทำให้ ประสิทธิภาพในการกันน้ำเนี่ยนะครับลดลง ซึ่งเรือนนี้นะครับ ทางช่างได้เปลี่ยนซีลยางกันน้ำ แล้วก็ได้ทำการ Service ล้างเครื่องนะครับ ปรับเทียบเวลาแล้วก็ได้ทดสอบ ระบบกันน้ำของนาฬิกานะครับ แล้วก็หลังจากที่เรา service นาฬิกาเสร็จนะครับ ก็จะได้ทำการ ปรับเทียบเวลาด้วยเครื่องระบบโครโนมิเตอร์นะครับ และถ้าหากท่านใดนะครับสนใจ งาน service จาก Modify Watch นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่เพจ Modify Watch Company Limited และเว็บไซต์ www.modify-watch.com นะครับ เราจะมีคลิปลงทุกแพลตฟอร์มทั้ง YouTube Instagram Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ